ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันอังคาร ที่ 30 ตุลาคม 2566 นะครับเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของอาจารย์เซียนคนริมทางนะครับ ครับงวดวันจันทร์เนาะครับเนาะวันจันทร์ที่ 30 ตุลาคม 66 ลาวพัฒนาออก 800924 ครับส่วนเลขล่างก็ออก 09 เนาะครับเนาะ ครับของอาจารย์เซียนคนริมทางนี่ครับงวดวันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ บนวิ่งลูด 8 กับ 9 กับมาเก้าเนาะครับเนาะ ครับจับคู่กับตัวเน้นนะครับเนาะอาจารย์มันเน้น 80 81 90 91 ไปออกล่าง 09 นะครับ เข้าตัวกลับเนาะครับเนาะ ครับส่วนล่างวิ่ง 6 กับ 7 ก็หลุดไป นะครับ เอามือนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะครับเนาะ
ครับมื้อนี้ให้พ่อแต้มเป็นผู้นำเสนอนะครับ ตัวเลข
วันพุธเนาะ พุธที่ 1 พฤศจิกายน ชัดเจนบ่ครับ เซียนคนริมทาง บนวิ่งรูด เดี๋ยวเตรียมมึงในโทรศัพท์ก่อน บนวิ่งรูด8กับ9 8กับ9
จะประกาศผลแล้วนะคะ
ประกาศกัน
อิหยังวะ
ครับจับคู่นะครับเนาะ
ผมว่ามัน FC โทรมา
71 72 81 82 91 92นะครับ ครับกะตัวกันคือเก่านะครับเนาะอาจารย์ให้มาตัวกันนะครับเด้อ ครับตัวกัน7080นะครับ ครับส่วนตัวเน้นเนาะครับเนาะอาจารย์เน้นให้ที่81 82 91 92ครับเน้น4หางนี้เนาะครับเนาะ ครับส่วนล่างครับ ล่างวิ่งลูด 0 กับ 1ชัดเจนบ่ครับ ครับจับคู่เนาะครับเนาะ02 03 04ครับ 12 13 14ครับแต่ว่าก็มีตัวกันนำอีกนะครับเนาะตัวกันนะครับเด้อกัน93 94นะครับ ครับมาเบิ่งตัวเน้นเนาะครับเนาะ เน้น0 02 04 12 14ครับ เอาฉะนั้นแล้วนะครับเนาะมักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวนำเด้อครับเด้อ งวดที่ผ่านมาก็เข้าตัวกลับเนาะครับเนาะ ครับเตรียมก็ใช้เบิ่งนะครับลาวพัฒนา 1/11/66 บนรูด8กับ9นะครับจับคู่71 72 81 82 91 92เน้น81 82 91 92ตัวเน้นเนาะครับเนาะกัน70 80นะครับ ครับส่วนล่าง0กับ1ครับจับคู่02 03 04 12 13 14เน้น 02 04 12 14 กัน 93 94 ครับคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับนี่ครับ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์ในหลายๆด้วยครับเด้อที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม เนาะครับเนาะ เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วงวดนี้พ่อแต้มก็ขออวยพรให้เข้าปังๆอีกเนาะ FC เนาะ ครับที่สำคัญก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเนาะ ครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับผมเอาขันมักกันชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำเลยนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจพ่อแต้มนำนะครับเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม